สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเรวดี ขั้นทองคำค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาพิทักษ์ค่ะ
วันนี้เราจะมานำเสนอ Application Quizalize นะคะ
ค่ะ Quizalize คืออะไรนะคะ Quizalize คือเว็บไซต์สร้างแบบสอบถามให้เป็นเกมในรูปแบบ Choice นะคะ จะสามารถเข้าถึงทดสอบที่สร้างขึ้นได้จากการผ่านทางเว็บไซต์ทั้งบนคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต หรือสมาร์ทโฟนค่ะ โดยใช้รหัสทางเว็บไซต์ที่ครูอาจารย์ได้สร้างชุดคำถามเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าที่ของ Quizalize นะคะ Quizalize เป็นแอปสำหรับการสร้างชุดคำถามในรูปแบบเกม สามารถสร้างคำถามได้มากถึง 9 รูปแบบ ผ่านรูปแบบเกม ซึ่งมีให้เลือก 4 รูปแบบ เพียงส่งรหัสโค้ดหรือแชร์ลิงก์ให้ผู้เรียนสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้แบบไม่ต้องลงทะเบียนค่ะ อีกทั้งยังสามารถมอบหมายชุดคำถามเป็นแบบทดสอบ หรือทำการบ้านพร้อมการวิเคราะห์ผลการเรียนรู้ได้ทันที ซึ่งจะช่วยให้ผู้สอนและผู้เรียนสามารถติดตามผลการเรียน หรือพัฒนาผ่านกิจกรรมต่างๆได้ต่อเนื่องค่ะ ค่ะ วิธีการใช้งานสำหรับครูหรืออาจารย์นะคะ แบบที่เรายกตัวอย่างเนี่ยจะเป็นแบบพรีเมียมนะคะ หรือเสียตังค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ เราจะสมัครสมาชิกผ่านเว็บไซต์ค่ะ www.quizalize.com ค่ะ หลังจากนั้นขั้นตอนที่ 2 เราจะเข้าใช้งานครูหรืออาจารย์เลือกที่เมนู Teacher Login ค่ะ เพื่อทำการสร้างแบบทดสอบ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ ผู้ใช้งานสามารถสมัครสมาชิกโดยกรอกข้อมูลต่างๆ หรือสามารถสมัครสมาชิกผ่านบัญชี Google หรือ Office 365 ค่ะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ เราจะเปิดห้องเรียนใหม่เพื่อสร้างคำถามและจัดการห้องเรียนค่ะ กดคำว่า Add a new class นะคะ ขั้นตอนที่ 5 นะคะ เลือกสาระวิชาที่สอน เลือกระดับการสอน วิธีการเข้าร่วมกลุ่มห้องเรียนของผู้เรียน 1. เลือกสาระวิชาที่สอน 2. เลือกระดับการสอน 3. เลือกวิธีการเข้าร่วมกลุ่มห้องเรียน และ 4. Submit ค่ะ ขั้นตอนที่ 6 นะคะ กรอกกลุ่มวิชาหรือสิ่งที่ต้องการค้นหา กรณีที่ต้องการนำข้อความที่คุณครูทำไว้ ซึ่งจะแสดงผลด้านล่างค่ะ ขั้นตอนที่ 7 นะคะ สร้างข้อคำถามใหม่ 1. กรอกข้อคำถาม 2. กรอกคำตอบที่ถูกต้อง 3. กรอกข้อคำถามที่ผิด 4. กรอกคำอธิบายเพิ่มเติมสำหรับคำตอบที่ถูกต้อง กรณีการต้องการอธิบายนะคะ 5. สร้างเวลาในการตอบแต่ละข้อ และ 6. เพิ่มคำถามข้อต่อไป ขั้นตอนที่ 8 นะคะ ข้อคำถามครบแล้วให้กดบันทึกและส่งเข้าห้องเรียนค่ะ ขั้นตอนที่ 9 สร้างค่าต่างๆ เช่น การเปิดเสียงดนตรี การสุ่มคำถาม และอื่นๆ และกด confirm ทุกครั้งในการตั้งค่านะคะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนที่ 10 ส่งข้อสอบเข้าห้องเรียน กด confirm ทุกครั้งค่ะ ต่อไปข้อ 11 นะคะ ระหว่างนักเรียนสอบคุณครูก็จะเห็นว่าระหว่างนักเรียนแต่ละคนทำถึงข้อไหนแล้ว และทำถูกไปกี่ข้อแล้ว การเช็คคะแนนสอบนะคะ 1. สามารถกดดูได้จากหน้า Gradebook ค่ะ 2. หน้า Gradebook เนี่ยจะเป็นการรวบรวมคะแนนการสอบทุกๆครั้งของนักเรียนแต่ละคน 3 นะคะ ถ้าเราต้องการจัดการชั้นเรียน สร้างห้องเรียน เพิ่มนักเรียน เปลี่ยนชื่อ หรือย้ายนักเรียน สามารถกดที่เครื่องหมายสามเหลี่ยม หลังชื่อห้องเรียน แล้วก็กด End Class and Student ได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นวิธีใช้งานสำหรับนักเรียนนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ ต่อไปจะเป็นวิธีการใช้งานสำหรับนักเรียนนะคะ ขั้นตอนที่ 1 สมัครสมาชิกที่เว็บไซต์ www.quizalize.com เหมือนกันค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ผู้เรียนสามารถเข้าสู่ระบบโดยเลือก Student Login หรือกดที่เมนู I'm Student เพื่อทำการสมัครค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่ 3 นะคะ จากนั้นให้ผู้เรียนเนี่ยใส่โค้ดที่ผู้สอนให้หรือส่งให้ผู้เรียนเนี่ยเพื่อใส่โค้ดเข้าไปสอบได้เลยค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่ 4 นะคะ เมื่อนักเรียนใส่โค้ดแล้วจะขึ้นหน้าต่างให้ใส่ชื่อ ถ้านักเรียนเคยเข้าสอบ สามารถเลือกชื่อกดหน้าจอตัวเองได้เลยค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่ 5 นะคะ จากนั้นเมื่อผู้เรียนกด Start จะถูกจัดกลุ่มอยู่ทั้งสองฝั่งค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่ 6 ค่ะ เมื่อครูผู้สอนกดเริ่มสอบ ผู้เรียนสามารถทำข้อสอบได้ โดยมีเวลาจำกัดตามที่ผู้สอบเป็นคนตั้งไว้ค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่ 7 นะคะ หลังจากการสอบเสร็จ ผู้เรียนสามารถตรวจสอบผลคะแนนหลังทำข้อสอบได้ทันทีค่ะ
ค่ะในส่วนต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะเป็นการสอนทดลองวิธีการใช้ Quizalize ในรูปแบบของฟรีนะคะ ก็คือในรูปแบบที่ไม่ต้องเสียเงินค่ะ จะเอาไปตัดเอานะ มันต้อง ยกเลิกแล้วก็แชร์ใหม่ รูปแบบที่จะมาสอนเพิ่มเติมในวันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นในรูปแบบของการเข้า Quizalize ในรูปแบบของฟรีนะคะ อันดับแรกก็กดเข้ามาในหน้าเว็บไซต์ของ Quizalize นะคะ ค่ะหลังจากเราเข้ามาในหน้าเว็บไซต์ของ Quizalize แล้วนะคะสำหรับนักเรียนนะคะ ให้กดเป็น Student นะคะสำหรับครูผู้สอนหรือครูที่จะทำแบบฝึกหัดนะคะ ให้กดในหน้าของ Teacher ค่ะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ล็อกอินนะคะ สามารถเข้าล็อกอินว่า sign in ก่อนได้นะคะ สำหรับตัวเรานะคะ เราได้ทำการล็อกอินไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากเราล็อกอินไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมากดในที่ My Class นะคะ กดมาที่ My Class เราจะขึ้นแบบนี้นะคะ สำหรับการสร้างข้อสอบแบบฟรีนะคะ จะอยู่ในส่วนของ My Free Class นะคะ ในส่วนต่อไปนะคะ ถ้าจะทำข้อสอบนะคะ ให้กดในส่วนของ My Class ค่ะกดเข้ามาในส่วนของ My Class แล้ว การทำข้อสอบแบบฟรีจะอยู่ในส่วนของ Activity นะคะ หากต้องการจะทำข้อสอบแบบเติมเงินหรือเสียเงินนะคะ ตามที่ได้มีการ เขาเรียกอะไร ที่เรามีกันเมื่อกี้ ค่ะหลังจากที่เรามาในส่วนของ Activity แล้วนะคะ ในการทำข้อสอบนะคะ ให้กดในส่วนนี้ค่ะ ส่วนสีฟ้าตรงนี้ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ในส่วนของ Quiz Title นะคะ ในส่วนนี้ให้ทุกคนใส่เป็นหัวข้อที่ทุกคนจะตั้งนะคะ อย่างเช่นเราจะสอบในวิชาคณิตศาสตร์ แล้วก็พิมพ์ไปว่าคณิตศาสตร์ ค่ะหลังจากเราตั้งหัวข้อในเรื่องที่เราจะออกแบบข้อสอบเสร็จแล้วนะคะ มาในส่วนของตรงนี้นะคะ จะเป็นส่วนของเวลาค่ะ ตรงนี้จะมีเวลาให้เลือกนะคะ จะเริ่มตั้งแต่ 5 วินาทีจนถึง 5 นาทีนะคะ ในส่วนข้อสอบของเรานะคะ เราจะเลือกไว้ที่ 15 วินาทีค่ะ มาในส่วนของ quiz อะไรนะ ค่ะ มาในส่วนของ Question Type นะคะ จะมีในการออกแบบข้อสอบนะคะ มีให้เลือกรูปแบบของการออกแบบข้อสอบหลายรูปแบบมากนะคะสำหรับเราเราเลือกเป็นอันแรกเลยค่ะ ค่ะมาในส่วนของ question นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นส่วนที่ให้ทุกคนนะคะตั้งเป็นคำถามค่ะ อันนี้จะเป็นเหมือนกับโจทย์นะคะ เราก็ตั้งโจทย์คำถามของเราขึ้นมาได้เลยค่ะ ค่ะหากเราตั้งโจทย์คำถามเสร็จนะคะ ในส่วนด้านล่างนะคะ ในปุ่มของตรงที่เป็นสีเขียวนะคะ อันนี้จะเป็นข้อสอบที่ถูกต้องนะคะ จะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ให้เราใส่คำตอบที่ถูกต้องลงไปค่ะ และหากเราต้องการเพิ่มคำตอบหรือช้อยเพิ่มนะคะ ให้เรากดเลือกในตรงบวกด้านล่างตรงนี้นะคะ ค่ะบวกมานะคะ จะเป็นคำตอบที่ผิดนะคะ เราก็เพิ่มไปเป็นคำตอบที่ผิดได้เลยค่ะ เราสามารถเพิ่มคำตอบได้เรื่อยๆนะคะ ตามที่เราเห็นว่าสมควรออกข้อสอบ ควรจะมีคำตอบกี่คำตอบค่ะ ค่ะเมื่อออกแบบคำตอบเสร็จแล้วนะคะ เราต้องการที่จะเพิ่มในส่วนของโจทย์ หรือว่าต้องการที่จะเพิ่มคำหรือต้องการที่จะเพิ่มคำถามเพิ่ม
เพิ่มข้อคำถาม
ค่ะ เมื่อออกแบบคำตอบเสร็จแล้ว เราก็เสร็จไปแล้ว1ข้อใช่ไหมคะ หากทุกคนต้องการเพิ่มข้อคำถาม เราก็ให้กดตรงนี้นะคะ ด้านล่างจะเป็นส่วนของ add a new quiz <laughs> ค่ะ กดในส่วนของด้านล่างนะคะ จะเป็นกดในส่วนของ Add a new question นะคะ ค่ะ เมื่อเรากดเข้าไปนะคะ ก็จะมาในหน้ารูปแบบนี้นะคะ ข้อ 1 ของเราจะอยู่ด้านบนในส่วนของตรงนี้นะคะ แล้วก็คำตอบจะอยู่ในส่วนของด้านหลังนะคะ ในส่วนของข้อที่ 2 ก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ เลือกนะคะ ในส่วนของเวลา แล้วเราก็ตั้งข้อคำถามได้เลยค่ะ หลังจากเราตั้งข้อคำถามเสร็จ เราก็มาตั้งข้อคำตอบที่ถูกต้องกันเลยนะคะ แล้วเราก็แอดคำตอบใหม่ค่ะ ในส่วนนี้จะเป็นคำตอบที่ผิดเหมือนเดิมค่ะเอาง่ายๆถึง9ไปค่ะ เท่ากับ10ค่ะ เมื่อเราออกแบบข้อคำถามและข้อคำตอบเสร็จเรียบร้อยนะคะ หากเรารู้สึกว่าโอเค คำถามและคำตอบแค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว ให้เรามากด save ในส่วนของอันนี้นะคะ จะมีอยู่สองคำสองค่ะ ให้เรามากด save ในส่วนของ save ด้านหลังนะคะ ค่ะ ให้เรามากดในส่วนของ Save and Give to Class นะคะ ค่ะ หลังจากเราออกแบบข้อสอบเสร็จแล้วนะคะ และเรากดไปในส่วนของ Save เรียบร้อยแล้วจะกดมา จะขึ้นมาในหน้านี้นะคะ ในส่วนนี้เราสามารถดูรายละเอียดต่างๆได้ค่ะ หลังจากเสร็จนะคะ ให้เราคลิกมาค่ะ จะเป็นต่อไปนะคะ จะเป็นการ กลับไปได้ไหมเมื่อกี้ ไม่ได้ ค่ะ ในหน้านี้นะคะ หลังจากเรากดถัดมานะคะ ในส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เราจะ คัดลอกลิงก์เพื่อส่งไปให้นักเรียนของเราได้ทำการทดสอบในแบบฝึกหัดที่เราออกแบบไว้นะคะ ในส่วน นี้เราสามารถกดตรงที่ Magic Class Link ได้เลยนะคะ มันจะขึ้นมาหน้านี้นะคะ ให้เรากด Copy Magic Link นะคะ หลังจากเรากดแล้ว เราก็สามารถส่งลิงก์นี้ไปให้เด็กนักเรียนที่เราอยาก หลังจากเรากด Copy แล้วเราก็สามารถส่งลิงก์นี้ไปให้เด็กนักเรียนได้ทำกันได้เลยค่ะ ค่ะ และหากเราอยากรู้คะแนนหรือผลข้อสอบของเด็กนักเรียนนะคะ เราสามารถกดมาที่เดิมได้เลยค่ะ My Class ค่ะ หลังจากนั้นเราจะมีแบบทดสอบอยู่ด้วยกัน 2 แบบทดสอบนะคะ แบบทดสอบแรกก็คือแบบทดสอบที่เราได้มีการทำลงไปนะคะ และแบบอีกแบบทดสอบหนึ่งคือเป็นแบบทดสอบที่ทางเรานะคะได้จัดทำไว้ค่ะ เราอยากรู้ผลคะแนนนะคะแล้วค่ะและหากเราต้องการดูคะแนนของคนที่มาเล่นหรือนักเรียนที่เข้ามา ทำแบบทดสอบของเรานะคะ ให้เรากดไปที่ View Activity นะคะ ในส่วนของ View Activity อันนี้นะคะ กดไปก็จะมีทั้งหน้าลิงก์ที่เราส่งไปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็จะเป็นส่วนของการเอาคำตอบของเด็กไปอยู่ตรงนี้ หากมีเด็กนักเรียนหรือ ใครทำข้อสอบเข้ามาก็จะเข้ามาอยู่ในส่วนของตรงนี้นะคะ จบเลย เยอะเยอะสลับสลับเลย ค่ะมาในส่วนของจุดเด่นของ Quizalize นะคะ จุดเด่นของ Quizalize นะคะ ก็คือมีรูปแบบคำถามให้เลือก 9 รูปแบบนะคะ 1. หลายตัวเลือก 2. พิมพ์ตอบ 3. เรียงตัวอักษร 4. เลือกถูกหรือผิด 5. จับกลุ่ม 6 6 โยงเส้นจับคู่ 7. เรียงลำดับ 8. เรียงคำเป็นประโยค 9. หลายตัวเลือก
ต่อไปนะคะจะเป็นข้อเสียและข้อจำกัดค่ะ 1. รองรับผู้เรียนได้ถึง 50 คนต่อห้องเรียนนะคะ 2. สร้างห้องเรียนได้มากสูงสุด 1 ห้องเรียน 3. ดูผลลัพธ์ ได้ทีละ1กิจกรรมค่ะ 4. จำกัดจำนวนการสร้างทีมและบางฟีเจอร์ของเกมค่ะ 5. ดูผลการเรียนรู้ของผู้เรียนตามตัวชี้วัด ได้เพียง1คอร์สค่ะ 6. ถ้าใช้แบบฟรีจะโหลดข้อมูลเป็นไฟล์มาไม่ได้ และ 7 ค่ะ แบบฟรีจะสร้างห้องเรียนได้3ห้องเรียนเท่านั้น คุณครูอาจจะใช้วิธีสร้าง1ห้องเรียนสำหรับ1ระดับค่ะ
ค่ะสำหรับกลุ่มเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใด พวกเราทั้งสองคนขอ อภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ